สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปลี่ยน
เอาโหโหอีกสักรอบเลย
อำเภอชัยบาดาลของเราท่านนายกองตรีดรพรพิบูลสิริ พร้อมกับท่านนายกปรีดาวันเทียมกิจและหัวหน้าส่วนราชการมีส่วนร่วม เชิญครับ
ตอนนี้ขบวน มาถึงด่านแรกแล้วนะครับ
อ้าว ช่วยกันโห
ขอผ่านด่านหน่อยนะครับ
ไปไหนกันคะ
จะไปขอลูกสาวให้พวกบ้านเนี่ยลูกบ้าน
ขยันดีไหม
ลูกชายขยัน อย่างนี้เลยเนี่ย ถึงอย่างนี้เลยฟิตเปี้ยเออ
ขอไปหน่อยได้ไหม
ขอผ่านหน่อยนะครับ
ขอบคุณฝ่าย เฒ่าแก่ นะครับผู้สู่ขอเจ้าสาว
หรือกระโดดตบ
ท่านนายอำเภอ นะครับท่านนายกวิชัยชัยยิ่งมงคลท่านสจ นะครับธนาภพสุขเพียรท่านผู้การสถานีตำรวจภูธรครับ
สองร้อย
ท่าน ท่าน
ก็พอ ไปเลยพร้อม
นายกกิ่งกาชาติ ท่านมุจริน
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โดนคู่นะ จะไป เอ๊ ของเราฟิต ผ่านผ่านมอบอ่างเปามอบซองผ่านประตูที่สอง
ประตูที่สองเข้ามาแล้วนะครับ
ให้นายวิพื้นตรงไหนดีนะ
ฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยตะโกนบอกฝ่ายยายก่อนว่าวันนี้พาบ่าวสาวมาให้ค่ะ ขอมีความสุขมากๆตะโกนดังๆนะคะตะโกนดังๆให้ทุกคนได้ยิน
ตะโกนต้องใช้ไมค์นะ
ตัวแทนเจ้าบ่าว
ตะโกนว่าไงนะครับ
อาตัวแทนเจ้าบ่าว
ตายายพาเจ้าบ่าวเจ้าสาวมาให้ค่ะ
สารตาสารยายเอ้ยวันนี้พาเจ้าบ่าวมาสู่ขอเจ้าสาวขอผ่านทางหน่อยนะครั
เอาเฮ้
บ
แต่ละด่านนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะฮะ
ให้ร้องเพลง
ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ
เออ
เอาท่อนเดียวก็ได้ค่ะท่อนเดียวก็ได้
นะ
เออ
เกี่ยวความรัก
เออ
โอ้โหมัน
เอาเลยเลยนะครับ
ตั้งหลักไม่ตั้งหลักไม่ทันเลย
สิบสี่ครั้งก็ได้ค่ะ
เอาอย่างนี้น้องพรกำลังดัง
อ่า
ท่อนแรก พระน้องพร
อ่า
โอ้
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ละเด้อ น้องพอ
ขออีกท่อนหนึ่งก่อนจ๋าพร
อ๋อ
ได้
จ๋าพร
คืนนี้
คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
เย้ เยี่ยมตบมือตบมือ ผ่านผ่านสุดยอด นะ
สวัสดีครับแฟนผมชื่อมุจลิน ชื่อเล่นชื่อแอมรักคุณที่สุดเล
เฮ้
ย เอาอะไรใหม่เหรอ จุ๊บอ่า รักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย เออเป็นไงผ่านไหม
ผ่านด่าน
ผ่านแล้วโอเค
ผู้ใหญ่บางออนกับผู้ช่วยวิมลทาด่านนี้ผู้ใหญ่บางออนกับผู้ช่วยวิมลทา อายการสมศักดิ์มาทัศสิริมาแล้ว
จ้า
ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
สักหน่อยสักหน่อย
ขอเพียงห่างตาและมอง
กลายเป็นคนเศร้าหมอง
คนเศร้ามอง
ฉันต้องเหมือนคน
ฉันต้องเป็นคน จาง
เฮ้ ยอ้อนอ่อนอ้อน อ่อนอ้อนยอดเยี่ยมเลยครับอ่ะมอบให้ผู้ใหญ่รัตนาโพสี
กว่าจะผ่านด่านนี้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปะเทงปะเทงปะเทงปะปะ
กองยาวเราบรรเลงอยู่
อ่าโอเค
นะครับชมรมผู้สูงอายุท่ามะนาว
ผ่านไหมครับ อ่าผ่าน
นะอบตท่ามะนาวขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ผู้ช่วยบางออน
สาวแหล่บ้านนา
อาตาหวาน
ปากหวาน
ได้มาพบ
ให้พบน้องคืนนั้น
เนียนลาน
สุขสันต์
สุข
สิสำราน
สุขสำราญพบในงาน
งานรับพระป่าสา
เฮ้
มัคคี
เนี่ยผู้นำของผมทำได้ทุกอย่าง ทำได้ทุกอย่างเห็นไหมความพร้อมความเป็นผู้นำเนี่ยสั่งอะไรก็ทำได้ผ่านผ่านขอดูประตูสุดท้ายท่านปลัดประธรสุรทน
อยากไปเห็นหน้าเจ้าสาวมันต้องมีของมามัดจำก่อนนะคะ ต้องมัดจำก่อนนะคะถึงจะเข้าไปเห็นหน้าเจ้าสาว ต้องมีมัดจำนะคะมัดจำอยู่ไหนคะมัดจำซ แบบแบบนี้เอาเอาด็อกเตอร์เอาด็อกเตอร์มัดจำไว้ก่อน เอาด็อกเตอร์มัดจำ ค่ะมัดจำซองค่ะ เรายังจะไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าคุณต้องอยากเห็นหน้าเจ้าสาวนะคะ แต่ตอนนี้เราอยากเห็นซองก่อนนะคะ อ่าซองอันนี้
มาจำซองมาจำ
มาจำซองก่อน
มัดจำซอง
อ่ามาจำไว้ก่อนนะ
คนคนนี้ด้วยนะคะคนนี้เป็นผู้กำกับดูแลนะคะ
อ๋อ
ต่อไปนะคะ เราอยากจะหัวหน้าจันอยู่ไหนคะเนี่ยหัวหน้าจันกับคุณนายนะคะกับคุณนายนะคะ
คุณน่าจะฉายจลาอ่ะท้องถิ่นอำเภอกับกับใครฮะ
ค่ะ กับคุณนายค่ะ
คุณนายมุจริน
ค่ะ
นะครับ
ก็จะเป็นผู้นำในการเต้นบาสโลปนะคะ
อ่ะเตรียมพื้นที่เตรียมพื้นที่นี้หน่อยเตรียมพื้นที่ขยับมา
ค่ะ มาเพลงเพลงเพลงอยู่ไหนคะเพลงเพลงอยู่ไหน
ขยับมานี้หน่อย อ่าเฮ้ยสวย เข้าจังหวะด้วย พี่ใหญ่อ่อนเวลาพอใจหรือยัง
พอแล้วค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยครับเอาเย้ ขอบคุณมากครับโอ้เป็นกิจกรรมที่น่ารักมาก อนูทุกอนูในสถานที่จัดงานนั้นมีแต่ความรักความอบอุ่นรอยยิ้ม นะครับซึ่งด้านหน้าแถวหน้านี้ครับและวันนี้ท่านเป็นตัวแทนของเท่าแก่นะครับเท่าแก่ของฝ่าย
งานด้วยใช่ไหมฮะ เจ้าบ่าว
เจ้าบ่าวมาขอเจ้าสาวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้แนะนำตัวเดี๋ยวให้ท่านผู้เกียรติทยอยเข้ามานั่งในซุ้มในกระโจมนี้ก่อน
ครับผม ดูแลครอบครัวเป็นอย่างดีนะครับดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันครับผมเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
กลิ่น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรำนาลาย รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านนายอำเภอชัยบาดาล ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดโครงการสัญญารักนี้ที่เขายายกะตาครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้ สถาบันครอบครัวถือว่าเป็นสถาบันพื้นฐานที่เป็นหลักฐานของสังที่เป็นหลักของสังคม เป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาคนและสังคม โดยทำหน้าที่หล่อหลอมและขัดเกลาความเป็นมนุษย์
คู่รักทั้ง สิบเจ็ด คู่ครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ ที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในกิจกรรมสัญญารักนี้ที่เขายายกับตาครั้งที่หนึ่ง ก่อนอื่นผมขออนุญาตเท้าความนิดเดียวสั้นๆว่าโครงการนี้เกิดขึ้นจากการที่ผมได้มีโอกาสมาตรวจราชการในอบต.ลำนาลายเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ท่านนายกปรีดาวันได้กรุณาเล่าให้ฟังว่า บริเวณพื้นที่ของวัดเขายายกะตาเนี่ยมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือศาลยายกับตา เมื่อท่านนายกปีดาวันได้กรุณาเล่าให้ผมฟังในวันที่ผมมาตรวจราชการ ผมก็ปิ๊งไอเดียกับท่านนายกจิ๋วว่าพี่จิ๋วเอาอย่างนี้ไหมเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเรามาจดทะเบียนสมรสที่เขายายกับตาเลยไหม ทันใดนั้นท่านนายกตอบรับทันทีโดยที่ก็ยังไม่ทราบว่าการดำเนินการจะเป็นอย่างไร หลังจากนั้นวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ได้มาประชุมณสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ร่วมกันวางแผนการจัดงาน และทางอำเภอก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับ พี่น้องประชาชนที่สนใจจะมาจดทะเบียนสมรสนอกสถานที่ นี่ก็คือเป็นที่มาที่ไป และที่สำคัญในปีนี้ถือว่าเป็นครั้งที่หนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกและก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เราจะผลักดันให้สถานที่แห่งนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว และก็ประเพณีกิจกรรมเช่นนี้เนี่ยจะผลักดันให้อยู่ปฏิทินการท่องเที่ยวของททท.ต่อไป พี่น้องประชาชนที่เคารพรักและคู่รักทั้ง สิบเจ็ด คู่ครับ สถานที่แห่งนี้ที่อยู่เบื้องหน้าของท่าน ตำหนัก ยายกะตา หรือศาลยายกับตาที่อยู่ข้างบนที่วันนี้พวกเราจะได้มีโอกาสเดินขึ้นไปนั้น มีความสำคัญและเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอชัยบาดาล ยาย มีนามว่าตา นะครับ เป็นยายตา เป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งในทรัพย์สมบัติ ในอดีตมีความเชื่อว่ายายตา ได้มีการมา ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้มีทรัพย์สมบัติมากนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มาในวันนี้เนี่ยก็จะมีความเป็นสิริมงคลทั้งเรื่องของความรักความมั่งคั่ง ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินต่อไป ยายได้มีการชวนเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ชื่อพานแก้ว นั่นก็คือเป็นที่มาว่ายายกะตานะครับ เพราะฉะนั้น เขาคือความตัวแทนของความรักความอบอุ่นความผูกพัน และที่สำคัญทางอำเภอกับอบตลำนาลายได้มีพิธีบวงสรวงขอขมาจัดงานสถานที่แห่งนี้ เราได้เปลี่ยนเครื่องทรงนะครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าของยายกับตาด้านบน ซึ่งก็จะได้มีโอกาสให้ทุกท่านได้เดินขึ้นไป และที่สำคัญทางอบต.ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ได้สละเวลารวมถึงกำลังกายกำลังใจจัดงานนี้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ และทำให้วันนี้วันวาเลนไทน์เป็นวันที่อบอวลไปด้วยความรักความอบอุ่น แล้วก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ผมต้องขอชื่นชมคณะจัดงาน ขอให้พวกเราได้ปรบมือให้กับคณะจัดงานของอบต.ลำนาลายอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ สถานที่แห่งนี้รังสรรค์ใช้เวลาสองวันนะครับ และเดี๋ยวไฮไลท์ท่านจะขึ้นไปข้างบน นอกจากนั้นคู่รักที่เดินขึ้นไปข้างบนเมื่อกลับลงมาท่านจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่ไม่ว่า
อย่าเขินเวลาได้ยินคำใช่ใช่ อย่าใช้ทำเป็นไม่เคยสนใจ อาจฟังเป็นคำไม่ชินหูใครบางคนไม่เคยใช้ คนที่บางอย่างคล้ายๆเรา อาจเป็นว่าเราเข้าใจกันมานาน ผูกพันจนเกินกว่าจะอธิบาย แต่มีบางคำที่เหมาะสมบางอารมณ์อยากจะใช้วันนี้มีอะไร จะบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เดินนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ตรงนั้นคำใช่ใช่หมดความหมายคงไม่มีอะไร ต้องบอก ก็คิด อยู่นาน จะหวานจนเธอว่าใช่หรือเปล่า ไม่เหมือน แบบของเรา แต่มือกันเพียงเบาๆก็รู้กัน เนิ่นนานจนเราอาจลืมคำหวานหวาน แต่รู้ว่ามันอยู่ในหัวใจ หากมันยังคงอยู่ต รงนั้นคำใช่ใช่หมดความหมายคงไม่มี